สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ครับมื้อนี้เขาสิมาลองดักปลาซิวนะครับมาเอาผมเดียวเนี่ยขนมปัง เจ็ดขนมปังนะครับเนี่ยครับเจ็ดขนมปัง นะครับผมเดียวเจ็ดขนมปังมาดักปลาซิวลองเบิ่งพี่น้องว่าที่เขาบ่เขาครับด้วยพี่น้องเอาไปหาซื้อได้ตามแมคโครโลตัสอิหยังก็มีขายครับ แล้วก็ร้านที่เขาเจ้าขายพวกแป้งชุบไก่ทอดอิหยังเนี่ยครับร้านอ่า อ่าพวกทรงครับร้านทรงเขานะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงครับ นี่ครับผมอยู่มาพี่น้อง นะครับมา เดี๋ยวผมใส่ลองดู เดี๋ยวมันสิเขาไว้ที่ใส่เขาก็ใส่ขนมปังเข้าไปแล้วก็กรอกน้ำเข้าไปเลยครับ กรอกน้ำเข้าไป ประมาณนี้ ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย พี่น้องมาแล้วพี่น้องปลาซิวมาแล้ว นะครับมาแล้ว เริ่มมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแล้วเริ่มมาแล้วเดี๋ยว ผมมีใส่สามสี่ขวดเลยพี่น้อง <laughs> เนี่ยพี่น้อง ใส่ไว้เขาแล้วก็มีได้พี่น้องเบิ้งเบิ้งปลาซิวเนี่ยเขาแล้วครับ บกนี่เขาแล้ว นะครับเนี่ยเขาแล้วพี่น้อง เขาแล้วก็มีครับ เนี่ยกำลังจิเขาก็มีเขาแล้วก็มีเนี่ย ผมใส่ไว้มองมันเป็นแป้นนะพี่น้องจังใส่มองเป็นแป้นสิครับ นี่มันเป็นมันปลามันอยากหกแน่จังหน่อยผมก็ เนี่ยขนมปังสเก็ตขนมปังผมมาลองเบิ่ง แต่ว่าผมเก่ากะปิกับเขา มาลองคือกันครับผมใส่อันใดสิเก่งกว่ากันครับผมเขาเมียบ้านซะก่อนครับผมเขาเมียบ้านซะก่อนโอ้แดดร้อนพี่น้อง หมวกก็ไม่ได้ใส่ <laughs> เจอกัน เข้าบ้านก่อนครับ อันนี้ครับพี่น้อง หลังจากที่เขาใส่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยพี่น้องผมก็เข้าไป ในร้านนะครับไปขายข้าวมันไก่อยู่เดี๋ยวที่นี่เขาจะมายามกันครับได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันพี่น้อง อู้หลังนี่เข่าคักพี่น้องเดี๋ยวผมย่อยเบิ่ง พี่น้องครับหลังนี่เข่าคักอีหลีพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว โอ้พี่น้อง หลังนี่ไหม เขาคักเขาเนี่ยอีหลีเด้อ อ้าวโธ่ พี่น้องครับ หลังนี่เขาหลายคักอีหลีพี่น้องเบิ่งดู เขาหลายคักหลายเนี่ยเบิ่งดูอันนี้เป็นเป็นข้าวเจ้าคลุกกะปิเด้อครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเดี๋ยวเขาไปเบิ่งไอ้ไอ้เนี่ยอันนั้นมันสิถือบ่อันนี้ข้าวเจ้าคลุกกะปิครับป๊าดเขาคักเขาเนี่ยพี่น้องมึงดู เต็มเลยเต็มกระบอกเลยครับเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวเขาเทกัน <laughs> สุดยอดสุดยอดแล้วพี่น้องผมเทเบิ่งบ่เนี่ยหลังเดียวพี่น้องเบิ่ง หลังเดียวนะครับเนี่ย หลังเดียว ป๊าดเถอะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งหลังเดียวครับผมเดี๋ยวผมจะไปเบิ่ง เบิ่งกล้องหน้าและกล้องหลัง มึงดูหลังเดียวครับเนี่ยโอ้ผมยอมรับในหลังนี่เขาหลายอีหลีครับ เขาหลายเขาหลายผมยอมเลยเขาหลายอีหลีแต่ว่าอันนี้อันนี้สิเป็นแบบ แบบอีกในแบบนึงที่ว่าไอ้ใส่ขวดสองอันเนาะครับเสียบ นะครับเสียบแบบนี้แล้วก็ปาดนี่ตอนนี้ใส่ขวดสองอัน นี่ครับหลังเดียวพี่น้อง มึงดู ปาดผม <laughs> หลังเดียวครับผมเนี่ย โอ้ยสุดยอดอีหลีครับ บัดนี้เขาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไอ้ อันนั้นครับ นี่เป็นไอ้ขนมปังสเก็ตขนมปังครับเนี่ยบ่ใครถือปานใดพี่น้องสเก็ตขนมปังบ่เข้า บ่เข้าหลายท่อไอ้นี่ แต่ว่าเป็นไอ้ นี่เข้าหลายอีหลีพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราไปยามกันแต่ว่าหลังนี้ก็บ่เข้าหลายปานใด เพราะว่าหลังนึงกันโอ้โธ่ เข้าหลายอีหลี นี่ครับ พี่น้อง ข้าวเจ้าคลุกกะปิครับเนี่ยข้าวเจ้าคลุกกะปิครับ ข้าวเจ้าคลุกกะปินี่สิเข้าดีกว่าเด้อพี่น้อง ผมว่าข้าวเจ้าคลุกกะปิเข้าดีกว่าเนี่ย สุดยอดเลย <laughs> ข้าวเจ้าคลุกกะปิ เข้าดี สเก็ตขนมปังเนี่ยพี่น้องบ่ใครเข้า ครับผมอันนี้เป็นเงี้ยนั่นเด้อพี่น้อง เงี้ยขนมปัง สเก็ตขนมปังพี่น้อง เงี้ยสเก็ตขนมปังสิบ่ใครเข้าดีเท่าเขาข้าวเจ้าคลุกกะปิเด้อพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยเนี่ยขนมปัง ข้าวเจ้าคลุกกะปิได้พี่น้อง นี่ครับเขาหลายเลย หลังนี้ก็เขาครับ หลังนี้ก็เขาเต็มเลยครับหลังนี้เห็นปะ อ๋อหลังนี้เขาหลายครับหลังนี้ก็เขา พี่น้องอาจจะมีเสียงล้มเขาไหมเนี่ยจังหน่อยนะครับลมวือวือเดี๋ยวเขามายามหลังนี้กันพี่น้อง นี่เหลืออีกอยู่ได้พี่น้องเลย มาเบิ่งหลังนี้ อุ๊บโอ้ย พี่น้องแมว พี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งหลังนี้ครับผม โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งหลังนี้ ถือคักถือเนี่ยพี่น้องหลังนี้ก็ได้เขาคักคือกันครับเนี่ย เขาคัก กะปิ คุกใส่กับข้าวเจ้าเฮานี่แหละพี่น้องบ่ต้องไปเอาเงี้ยอื่น เนี่ยเขาคักแล้วนี่ครับ <laughs> แต่ว่าผมสิผมผมสิลองเงี้ยห้ำมึงอยู่ว่าห้ำมันสิถือบ่ นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพูดอ่ะหลังลื่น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 ลงเลยเห็นไหม เห็นไหมมีแต่แนวเดียวเลย เนี่ย เอ้ย มาพี่น้องมาเบื้องหลังนี่ ครับเนี่ยข้าวเจ้าคลุกกะปิพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย เอาครับ <laughs> ข้าวเจ้าคลุกกะปิเด้อพี่น้องเอ้ย ใช่สู่ข้าวเจ้าคลุกกะปิบ่ได้ครับขนมปังอ่ะ นี่ครับสุดยอดเลย เบิ้งพี่น้องเบิ้ง โอ้ย คักคัก ได้หมกบักไงเลย สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับ ข้าวเจ้าคลุกกะปิเฮา ถึงเนี่ยสุหลังนะครับพี่น้องข้าวเจ้าคลุกกะปิ แต่ว่าอันนั้นผมขนมปังนี่ผมลองเอามาใส่เบิ้งซื่อเลยพี่น้อง ผมลองเอามาใส่เบิ้งว่าวัดกันเบิ้งว่า มันสิเป็นจังไดนะผมเลยลองเอามา มาใส่วัดเบิ่งว่า สเก็ตขนมปังกับไอ้ ระหว่างสเก็ตขนมปังกับไอ้เนี่ย อันใดมันสิไปกว่ากันนั่นเด้ สู้สเก็ตขนมขนมปังเนี่ยมันสู้อันนี้บ่ได้ <laughs> เก็ตขนมปังนี่สู้ไอ้ อันนี้ ข้าวเจ้าคลุกกะปิบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าคลุกกะปินี่เข้าหลาย สุดยอดเลย เก็ตขนมปังนี่ บ่เข่าซ้ำบ่เข่าว่ะ เนี่ยพี่น้องมึงดูโดดออกก็มี โอ้ เขาหลาย เขาหลายคักเพื่อ โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด พี่น้องมาเบื้องหลังนี้โอ้ย อึบอึบอึบ พี่น้องเอ๋ย เบื้องเลือดครับเพื่อเฮ้ยพี่น้องเขาคักเขาเนี่ยวะ สุดยอดโอ้ยโดดออก โอ้เทบ่ทันเทบ่ทัน โดดออกก็มี เทบ่ทันโดดออกก็มี โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว สุดยอดเลยพี่น้อง ยอดอีหลีครับ พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูครับเนี่ยหลังเนี่ย เบิ่งหลังนี้ดู สุดยอดว่าหลังนี่ เบิ่งเลือดเถอะเว้ยเขากักสัวนี่บ่ได้ดอกพี่น้องเขาเขาเจ้าคุกกะปินี่ เขาดี เขาดีอีหลี เขาเจ้าคุกกะปิ นี่ครับ เขาเจ้าคุกกะปิเขาดี พี่น้องเอ้ย ยามรอบเดียว ถ้วยผมว่าได้บักสองถ้วยสามถ้วยเลยรอบเดียวเด้ครับ อ่าขวดผมที่มีอยู่ยี่สิบอัน ครับผมเอาเฮ็ดเฮ็ดมายี่สิบอันครับขวดยี่สิบอัน แต่เขา อันที่เจ้าเบิ้งกันล่ะพี่น้องไอ้นั่นมันถือกอยู่แต่ว่าพวกอย่างอื่นน่ะมันถึงว่าเขาดีเท่าเขาเจ้าคุกกะปิ อ่า เอฟ ซี ก็ถามมานะครับผมก็เลยเอามาเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบนึง ครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ใส่หรือว่าคนใดที่กำลังเอาไปทำอยู่หรือเอาลองไปดักตาม อ่าบ่อตามคลองน้ำตามร่องน้ำเนี่ยก็ ต้องใช้ข้าวข้าวข้าวคลุกกะปินะครับจะเข้าดีเข้าดีกว่าไอ้ข้าวเข้าดีกว่าสะเก็ดขนมปัง หรือ ลำนี่ผมก็ยังใส่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปดูลำกันว่ามันเข้าหรือไม่เข้า ครับนี่ครับ เอฟ ซี เนี่ยรอบเดียวครับผมเนี่ย รอบเดียว <laughs> สดๆเลยพี่น้องเนี่ยรอบเดียวครับ เห็นไหมรอบเดียว นี่ครับบ่บ่ตายยักโตเลยพี่น้องรอบเดียว พี่น้องเดี๋ยวหลังจากที่เขาลองเงี้ยสเก็ตขนมปังแล้วบ่ถือครับแต่ว่าเขาเจ้าคุกกะปีนี่มาอันดับหนึ่ง บัดนี้ผมสิมาลองห้ำอ่อน ครับบัดนี้ห้ำอ่อนเขามาลองห้ำอ่อนกัน นี่ครับห้ำอ่อนครับ บ่ได้ขัวได้ยังได้พี่น้องนี่ซื้อมา นี่ครับถุงละยี่สิบบาทสามห้าบาทเลยบ่ได้ขัวได้ยังเลย ผมสิมาลองเบิ่งครับ นี่ครับห้ำอ่อนเขาก็สิใส่เข้าไปในนี่เลยพี่น้องรำอ่อน นี่ครับเขาสิมาลองกันเบิ่ง นี่ครับนี่ห้ำอ่อน ว่า มันสิเขาคือจังเขาเจ้าคุกกะปิบ่นี่ครับนี่ห้ำอ่อนนะพี่น้อง ห้ำอ่อน นี่ครับเดี๋ยวเขามาลองกันว่า สามอย่างเนี่ยอันใดมันสิแน่นอนที่สุดพี่น้องเอาไปใส่เบิ่งครับถ้าอันใดมัน เห็นว่าอันใดมันแน่นอนก็เอานั่นล่ะไปใส่เบิ่ง แต่ว่าเขาเจ้า คุกกะปินี่ผมว่ามัน เข้าจน จนบ่มีหม่อง รอบเดียวพี่น้อง ผมยามรอบเดียวได้เนี่ย เบิ่งครับรอบเดียว เอ้ยได้ถ้วยปักไง ไปครับพี่น้องมาได้เบิดเด้ เห็นอีกอยู่ทั้งน้องเดี๋ยวหลังจากที่เขาลองเงี้ยสเก็ตขนมปังแล้วบ่ถือครับแต่ว่าเขาเจ้าคุกกะปีนี่มาอันดับหนึ่ง บัดนี้ผมสิมาลองห้ำอ่อน ครับบัดนี้ห้ำอ่อนเขามาลองห้ำอ่อนกัน นี่ครับห้ำอ่อนครับ บ่ได้ขัวได้ยังได้พี่น้องนี่ซื้อมา นี่ครับถุงละยี่สิบบาทสามห้าบาทเลยบ่ได้ขัวได้ยังเลย ผมสิมาลองเบิ่งครับ นี่ครับห้ำอ่อนเขาก็สิใส่เข้าไปในนี่เลยพี่น้องรำอ่อน นี่ครับเขาสิมาลองกันเบิ่ง นี่ครับนี่ห้ำอ่อน ว่า เอาผม มื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาเที่ยว ยำใส่ไอ้ รอบได้กวดซิ่งดักปลาซิวคือเก่าครับผมมื้อนี้ ก็หมานอยู่ครับพี่น้องรอบเดียวพี่น้อง ยามรอบเดียว ถ้วยผมว่าได้บักสองถ้วยสามถ้วยไปเลยรอบเดียวเด้ครับ อ่าขวดผมที่มีอยู่ยี่สิบอัน ครับผมเอาเฮ็ดเฮ็ดมายี่สิบอันครับขวดยี่สิบอัน เอาเขา อันที่เจ้าเบิ่งกันล่ะพี่น้องไอ้นั่นมันถือกอยู่แต่ว่าพวกอย่างอื่นน่ะมันถึงว่าเขาดีเท่าเขาเจ้าคุกกะปิ อ่า เอฟ ซี ก็ถามมานะครับผมก็เลยเอามาเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบนึง ครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ใส่หรือว่าคนใดที่กำลังเอาไปทำอยู่หรือเอาลองไปดักตาม อ่าบ่อตามคลองน้ำตามร่องน้ำเนี่ยก็ ต้องใช้ข้าวข้าวข้าวคลุกกะปินะครับจะเข้าดีเข้าดีกว่าไอ้ข้าวเข้าดีกว่าสะเก็ดขนมปัง หรือ ลำนี่ผมก็ยังใส่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปดูลำกันว่ามันเข้าหรือไม่เข้า ครับนี่ครับ เอฟ ซี เนี่ยรอบเดียวครับผมเนี่ย รอบเดียว <laughs> สดๆเลยพี่น้องนี่รอบเดียวครับ เห็นปะรอบเดียว นี่ครับบ่บ่ตายยักโตเลยพี่น้องรอบเดียว เออ บ่ถือดอกพี่น้องลำอ่อน บ่ถือบ่ถือครับเพิ่มป่าดูป่าแล่นอ้อมขวดอยู่ดู เนี่ย เขาน้อยๆ <laughs> นี่พี่น้องคำอ่อนเลยพี่น้อง นี่ครับ ก็ถือก็พี่น้องแต่ว่าถือเขาเขานิดเดียวเลยเขาน้อยๆนี่ไง ครับคำอ่อน เขาน้อยเดียว ถือว่า บ่ใส่บ่ได้ปานใดนี่เห็นบ่ นี่ครับถือสี่ห้าตัว <laughs> หลังนั้นก็คือกันครับ นี่ครับเขาลอง ลองเบิดสุอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หลังนี้ก็ โอ้ยบ่เข้าเลยพี่น้องห้ำอ่อนครับตรงนี้ บ่ได้สรุปแล้วคือห้ำอ่อนบ่เข้าพี่น้อง ห้ำอ่อนก็บ่เข้าไอ้สเก็ตขนมปังก็บ่เข้าครับ สู้นั่นบ่ได้พี่น้อง ครับผม ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี เหมือนเดิมเช่นเคยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็หากิน ตามชนบทเฮาคือเก่าแหละพี่น้องทั้งช่องเฮาเนาะ มื้อนี้ก็ได้พา เอฟ ซี มาเที่ยวทงไฮ่ทงนาหา ใส่ ไอ้นี่ปลาซิวคือเก่าพี่น้องปลาซิวสดๆไปหมกไปลาบคือเก่าล่ะไปก้อยคือเก่าคั่นใส่มดแดงแล้วก็หมก หรือว่าไปคั่วก็ได้นะครับแซ่บคือเก่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ